หนึ่งสองสามแม่เสือสาวในตาสวย
เฮ้ เฮ้
อ่อนรักช่วยเมื่อเธอยิ้ม
พูดน่ะ
เสน่ห์แรง
มา
น่ารองริมชิมได้ไหม แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ไม่
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้ย จ้า มา
เสียงดังอะดังปัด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 
อุ้มไปใส่เอ้าเอ้าเอ้า
เอ้ย ไปใส่
แลนไปยัง
ขึ้นมา
ไป
สู้เขาไม่ได้
<laughs>
อย่าลืมเด้องวดสีแม่เด้อ
เออ
ห้าหกสามเด้อ
โอ้ย มันออกแล้ว
คอยศูนย์
ศูนย์หยัง
เอ้าหกสามแม่เจ้านึ่งกะอันเจ้านึ่งกะใจเคิง
เออ
บัดย่ามเขาบ่ถือมันเขาบอกเอาเงินน้ำเฮาเคิงหนึ่งจะได้แห้งมันนี่
วางสันติสา
เออแต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมใกล้ฮอดแล้วอย่าลืมวันที่หนึ่งนี่
เสีย เออ เออ
มีหก
หกหยังละสา
ซื้อเลยแต่หกศูนย์ฮอดหกเก้ามันที่มีจักโตหรอกไปบ้าน
เออหกหยังกะสร้างต่อฉันเล่นเลขว่าเปลี่ยนดอกซูมือนี่ฉันเลื่อมไปแล้ว
ตีจะกระเล่นเป็นแต่ผู้ชายเนาะ
โอ้ย ฉันโสด
ฮะ
โสด
โอ้โหอย่าบาถอ อาบาโสดเถอะ
เชียกูโลด
ยาย
ไม่หยังน่ะ
ยายแปลกใจวะ
แปลกใจหยัง
วันนี้แล้วคืออารมณ์ดี
อ่ะเป็นคืออารมณ์ดี
คุณย่าคะ
หา
ทำไมวันนี้อารมณ์ดีแปลกๆคะ คุณย่าได้แฟนใหม่เหรอ
โอ้ยจะเคยเห็นบ่
เออ
น้ำท่วมแปลกมันเบาบ่ได้จะเคยเห็นบ่
อีสาวแกมาหาบอกไปทัวร์เด้อ
บ่แก่เบ้าดอก
เฮ้ยคุณย่ายังไม่ได้แฟนใหม่หรอกลูก
เอ้า เออ
ตอนนี้กำลังโสดอยู่
โสดอยู่แหละโสดอยู่
เออเอาบักละแนะนำตัวกับพี่น้อง
โสด
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูรัตภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
สดๆให้ร้านหน่อยนะครับน้องกังฟูอายุจักปีแล้วลูก
อายุ สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือนครับ
อายุสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดเดือนพนาวาน้องกังฟูเออสิบเอ็ดปีแอลซ้ำนี่สัวอายุสิบห้าปีสิบ่ได้เมียสติลูกเอ้ย โอ้ยเนาะ
เบิ่งเอาเด้อเจ้า
เอาอีหลาหน่อยมาบัดนี้ พี่น้องเพื่อนทาศิลปินท่านต่อไป
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จ้า
อีหลาน้อยตอนนี้มาเป็นสาวอุดรแล้วค่ะ
มาเป็นสาวอุดรแล้วเรียนอยู่ไสก็ลูก
เรียนอยู่บ้านขอดอนแคนค่ะ
เรียนอยู่บ้านข้อดอนแคนเออมาเป็นสาวบ้านข้อ
ค่ะตอนนี้ อายุสิบสองปีแล้วค่ะ
อายุสิบสองปีแล้วค่ะกำลังสิเป็นกำลังเป็นสาว
อ่า
เอออีหล่าขอบคุณมาไล่นะลูก
ค่ะ อีหลาน้อยก็ขอขอบคุณรางวัลนำใจดันหนาเวทีขอบคุณมาลัยจาก ย่าวรุณ แล้วก็
ยาวรุณ ให้อีกละ
ยายครูพันธ์นะคะ
ยายครูพันธุ์
ส่วนที่เหลือไม่มีชื่อก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณพี่สาวไซมอนนะครับขอบคุณหลายๆที่เห็นมาไล่มาให้โอ้บักไซมอนดีๆเนาะ
ค่ะ อ่ะขอขอบคุณน้ำสีแบบไหน
เอากระดีตอนมันมีพี่สาวดีปะนี่ไหม
โอ้ยดีอีหลีขอบคุณนะคะร้อยห้าสิบกล่องนะคะ
ตีอิริติสาสร้างขอนเมื่อนบอ
ร้อยห้าสิบกล่อง
พี่สาวบักไซมอนมาดีเท้แต่ได้บัตรพี่สาวกูคือบ่ดีตายปอดแหล่มันเถอะจะดี
อ้าวมาหาขายหน้าขายตาพี่สาวเจ้าของ
พี่สาวกูขอตังเงินหมาสีแม่มันนี่
เออเพิ่นเอาไปเพราะกระใส่ใจดอก เอาไปน้ำเจ้าแล้วก็หู้เนาะเขาเอาเงินไปน้ำเจ้า
เออเอา
เจ้าก็ไปให้ผู้ใส่เบิดเนาะ
โอ้ย บ่ให้ผู้ใดดอกมาหาบอกไปทัว
นี่
ค่ะ
มื้อนี้ลำเลืองสอดแจ้งให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีหล่าออกลำเลืองบ่ลูก
ค่ะ
ออกค่ะ อันพี่น้องคนใดที่บ่ได้ถ่ายรูปช่วงนี้
อ่า
อ่าก็สามารถมาถ่ายตอนช่วงล่ำได้เด้อค่ะ
จ้ามาทายช่วงลำ
เพราะว่าอีหลาออกเบิดคืนแต่ว่าถ้าบ่เห็นสากใดก็แสดงว่าลาลับค่ะ
โอ้ยแท็กซี่ก็บอกเพิ่นเนาะ
ค่ะ อันที่พ่อพ่อแม่แม่
เออ
ว่าเอ้าอีหลาคือบ่เต้นนำหมู่
เออ
อ่า
อันบ่แม่นอีหลาเต้นบ่เป็นเด้อค่ะอีหลาบ่อยากเต้น
เราก็บ่อยากเต้น
เอา
สู่หมู่บ่ได้
อ้าว
<laughs> มูเอลดีแห้งติลูก
หมู่เอวดี ขอดูเอวเพื่อนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอดูเอวเพื่อนได้ไหมคะ
อ่ะให้นิดนึง
ได้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวหนูกับซีเต้นไหม
เอา
ว้าว
เอาล่าสุด
ไม่ยังพุ่น
ยาย
เอาเลยลูกบ่ต้องเอาออกเอาเลยออกมาทางหลังออกมาทางหลังเอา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 เออเอา
เออ
เออเอาเออ
เออเออฮึบ
เออ
ฮึบ
เออ
ฮึบ โอ้ยมาหลอกขากปากงูเถอะเนาะ
กูกับหลาน กูกับหลานกับพ่อบริการสาไม่ต้องห่วง
ไป
เอา แบบไหนว่าถอดชุดพร้อมบาดเนี่ยเอา
แม่มาดิ
จัดไปลายอุดรธานีบาทเท่าดอก
มาผู้ใดสิชนะ
เออ
เออ
หนึ่งสองสามแม่เสือสา
เฮ้
วในตาสวย
เฮ้
อ่อนระทวย เมื่อเธอยิ้ม
เชื่อ
พูดน่ะ
เสน่ห์แรง
มา
น่ารองริมชิมได้ไหม แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ไม่
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้ย เชื่อ มา
เสียงดัง อะดังปัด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 
อุ้มไปใส่เอ้าเอ้าเอ้า
เอ้ย ไปใส่
แลนไปยัง
ขึ้นมา
ไป
สู้เขาไม่ได้
<laughs> เอาสดๆในร้านหน่อยจักบาทนะครับ